ประชาชนต้องสนใจข่าว ติดตามเรื่องราวสาระความจริง ทันโลกทันเหตุการณ์ทันทุกสิ่ง อยู่กับความจริง เหตุบ้านการเมือง ประชาชนต้องสนใจสื่อ
ใครเป็นคนมาแอบร้องเพลง ฉันนั้นอยากจะรู้ เธอเป็นใครใหญ่มาร้องเพลง คงจะสวยน่าดู โอ้โหโอเฮ โอ้โหโอเฮ เธอเป็นใครใหญ่ฉันไม่เห็น หรือเป็นแต่ลมลวง เพลงฝากรักลอยมาจากบนสวง ของลวงฉันให้วอดวาย
เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการรักษาชีวิต ของพวกท่าน ทุกคนแม้แต่คนเดียวผมก็ยอมไม่ได้ผมจึงขอ ยกเลิกการชุมนุมณบัดนี้ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมาติดตามรายการประชาชนข่าวทางสถานีเอเชียอัปเดตกับดิฉันตรีชดาศรีธาดาค่ะและคุณพ็อกเกตสุรชาติตันติธนไพศาลนะคะวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะเดี๋ยวมาติดตามข่าวสารกันโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นวันที่พนักงานอัยการแผนกคดีพิเศษค่ะก็จะนะคะมีคำสั่งอย่างไรต่อประเด็นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายสุเทพเทือกสุบรรณค่ะในเหตุการณ์เรื่องของในพันคำกองเด็กชายคุณากรศรีสุวรรณแล้วก็นะคะข้อข้อหาที่กระทำต่อนายสมรไหมทองซึ่งเป็นคนขับรถตู้ค่ะนะคะก็จะต้องมาติดตามกันว่าคำสั่งของพนักงานอัยการออกมาอย่างไรโดยเฉพาะสิ่งที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะตะแบงอยู่บนเวทีฝืนความจริงที่วังหินเมื่อวานนี้มีหลายประเด็นค่ะเดี๋ยวเราจะต้องมาพูดคุยกับคนนี้ค่ะคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตสวสรรหาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเรืองไกรสวัสดี
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
น้องปอยครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับมีหลายประเด็นเลยโดยเฉพาะเรื่องของประเด็นการปฏิรูปการเมืองด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับทางรัฐบาลก็บอกความพร้อมนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยกเว้นนะครับที่ไม่เข้ามาร่วมด้วยก็คือพรรคประชาธิปัตย์เหมือนเดิม
สวัสดีครับ อ่า ครับ
ค่ะ
ครับ
รวมไปถึงพันธมิตรและก็กลุ่มสี่สิบสวครับ
เมื่อวานนะคุณเรือง
ครับ
ครับ
ไกรมีบรรยากาศที่ค่อนข้างจะชื่นมื่นของประชาธิปัตย์ก็ไม่รู้ว่านายอภิสิทธิ์เนี่ยวุฒิภาวะของการเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยยังมีอยู่เต็มหรือเปล่า
ครับ
ครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีการปรบมือลั่นที่ชุมนุม
อืม
ให้กับพันธมิตรประชาธิปไตยค่ะ
เขาด่าประชาธิปัตย์ด่า
อืม
ทั้งทั้งที่พันธมิตรเนี่ยเขายุติการชุมนุมเพราะประชาธิปัตย์
คุณอภิสิทธิ์ไม่ใช่เหรอ ครับ
แต่ประชาธิปัตย์ก็ปรบมือให้แบบในฐานฐานะที่เป็นฮีโร่
ครับ อ่า
ฮีโร่เพราะว่าเป็นคนที่ทำให้ประชาธิปัตย์มีวันนี้
<laughs>
นะคะแล้วก็รวมถึงบรรยากาศที่ในสภาผู้แทนราษฎรด้วยเมื่อวานนี้มีประเด็นเรื่องของนายกุลเดชค่ะพัวพัฒนกุลสสของอุทัยธานีนะคะซึ่งต้นภาพเนี่ยที่เราเปิดเพลงหน้าอายมานั้นนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ตอนขณะที่มีการกระชากแขนประธานสภาท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์นั้นก็มีนายกุลเดชพัวพัฒนกุลอยู่ด้วย
มีส่วนร่วมด้วยกับ
ครับ
อ่า
การไปลากเก้าอี้ประธานสภานะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ทางด้านของนายประสิทธิ์เองเมื่อวานนี้เอานายกุลเดชขึ้นไปบนเวทีคุณเรืองไกร
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็บอกว่ากุลเดชเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย
ครับ
เพียงแค่ยืนอยู่เฉยๆแล้วคนมันตกใจมือก็ไปโดนเดี๋ยวก่อนที่จะกลับมา
มีหลักฐานตรงนี้ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะให้คุณเรืองไกรกลับมาวิเคราะห์ตรงนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงให้พี่น้องอาจจะต้องทน
อ่าเอามาให้พี่น้องดูหน่อยอ่า
รับประทานอาหารกันนิดนึง
สะอิดสะเอียนกันนิดนึง
ครับ
ให้หยุดการรับประทานอาหารหยุดการดื่มกาแฟแล้ว
ครับ
อ่า
ก็
อืม
ดูดูพยานหลักฐานให้ชัดๆก่อนอ่า
มาดูคลิปนี้ก่อนใช่ค่ะ ไปฟังเสียงอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบนเวทีฟื้นความจริงที่วังหินเมื่อวานกันค่ะ
ไปฟังกันครับ
ครับ ผมเห็นใจตำรวจสภาครับ ผมได้ยินเสียงชัดเลยครับ ว่าประธานสภาเนี่ยสั่งให้ตำรวจมาอุ้มสสทุกคนที่เป็นฝ่ายค้านที่ยืนขึ้นออกจากห้องประชุม แล้วพูดด้วยนะครับ ว่าตำรวจคนไหนไม่ทำจะตั้งกรรมการสอบเพราะถือว่าฝ่าฝืนคำสั่งผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคนก็ต้องกลัวครับ กลัวจนกระทั่งสสบางคนไม่ได้ยืนประท้วงกำลังลุกจะไปเข้าห้องน้ำถูกหิ้วไปด้วย แล้วผมยืนยันเลยว่าสสเราทุกคนไม่ได้มีใครไปขัดแย้งกับตำรวจ กุลเดชซึ่ง อยู่ไหนแล้วเนี่ย อ่า นี่มาแล้วนี่ ผมยืนยันว่ากุลเดชไม่มีความประสงค์จะไปขัดแย้งกับตำรวจคนใดแม้แต่คนเดียวครับตำรวจสภา ถ้าใครยัง ข้องใจนะครับ ไปเปิด YouTube ดูภาพเคลื่อนไหวต่อเนื่องได้ว่ามันเกิดเหตุชุลมุนน่าจะมีเจ้าหน้าที่ประมาณ หกถึงแปด คนมาล้อมกุลเดชอยู่การปัดป้องการอะไรเกิดขึ้นเป็นปกติธรรมดาเราไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกครับแต่ผมยืนยันว่าไม่มีเจตนาร้ายต่อกัน แล้วกุลเดชก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าตำรวจมาทำอะไรที่จะต้องโกรธเคืองกันผมเข้าใจว่าตำรวจในภาค
โอ้พี่น้องประชาชนครับอย่าเพิ่งถีบทีวีทิ้งนะครับ
ค่ะ เราบอกพี่น้องประชาชนก่อนว่าพี่น้องไม่ต้องไปเปิด
ครับ
YouTube ค่ะเดาไปเอามาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ได้มีการตัดต่อค่ะ
ครับ อ่ะจัดไป
ภาพเดินมาแบบว่าธรรมชาติเลยนะคะไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาผู้แทนราษฎร
ครับ อืม
ในวันอังคารที่ ยี่สิบ นะคะ สิงหาคมที่ผ่านมาว่าเป็นไปดั่งที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะพูดหรือไม่ หรือต้องใช้คำของคุณจิตตาโคชเดชละค่ะ ดีแต่พูดหรือไม่ไปติดตามคลิปเหตุการณ์จริง ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมากันค่ะ ค่ะอันนี้คือเหตุการณ์แรกนะคะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันจ่าจ่าสิ่งที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะพูดบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจะไปจับตัวในกุลเดชนะคะทั้งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นยืนอยู่เฉยๆแล้วก็มีมือของกุลเดชนั้นมาอยู่ที่คอของเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบชัดๆอีกครั้งหนึ่งอ่ะน้องแอนขึ้นภาพมาเลยค่ะจะได้เห็นกัน
ครับ ครับ
นะคะว่าสิ่งที่อภิสิทธิ์พูดนั้นมันเป็นประเด็นข้อเท็จจริงอย่างไรไปติดตามคลิปภาพจริงๆนะคะสิ่งที่กุลเดชได้ทำต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเป็นอย่างที่อภิสิทธิ์พูดหรือไม่ไปติดตามค่ะ
ดูกันชัดๆนะครับ
นี่หนึ่งรอบนะคะหนึ่งรอบ
นั่นนั่นหนึ่ง หนึ่งอ่านนะครับ
อืมเห็นไหมคะ
นะครับ นั่นคือนั่น
นั่นโอ้โหตกใจน่าดูเลยนะ
คือคือมันเหมือนกับว่าไม่ ไม่รู้ว่าคุณในคุณเรืองไกรครับอยากจะให้คุณเรืองไกรเนี่ยได้วิเคราะห์เพราะว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับที่ออกไปพูดเนี่ยเหมือนกับอธิบายแทนกุลเดชแต่ในมุมกับการสื่อสารมวลชนนักวิชาการทุกภาคส่วนก็บอกว่ามันเป็นความอัปยศของสภาแต่แทนที่ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะเมื่อวานนี้ขึ้นเวทีผ่าความจริงจะขอโทษประชาชนในประเด็นนี้แต่กลับนะครับอธิบายแก้ต่างคุณเรืองไกรวิเคราะห์นะพฤติกรรมของพรรคประชาธิปัตย์พฤติกรรมของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอย่างไรครับ
ทำไมเพิ่งมาพูดเมื่อคืน
ครับ ครับ
อันนี้อธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเองนะ แต่ว่าผมไปร้องเรื่องนี้วันศุกร์
ค่ะ
นะครับคำร้องเรื่องไกลนี่มีปัญหาแน่นอน
ครับ
นะครับแมลงสาบพล่านแน่นอน
อืม
นะฮะ
ครับ
ถึงระดับคนหัวหน้าเนี่ยต้องมาอธิบาย
อืม
นะครับแล้วคือที่สำคัญในคำอธิบายของคุณอภิสิทธิ์เนี่ย
ครับ
นะครับมันทำให้ต้องคิดย้อนออกไปอีกนิดหนึ่งว่า คุณอภิสิทธิ์ในฐานะหัวหน้าพรรค
ครับ
ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านซึ่งนะฮะ โดยกติกามารยาทไม่ว่าจะเป็นของพรรคประชาธิปัตย์หรือของสภาเนี่ยต้องควบคุมกำกับดูแลลูกพรรค
ครับ อืม ครับ
นะครับวันนี้คุณอภิสิทธิ์มาพูดชัดเจนว่าผมทราบเหตุการณ์
อืม
นะครับผมรู้ว่าตำรวจรัฐสภานั้นประธานในสั่ง
อืม
นะครับเขาสั่งให้อุ้มก็หมายความว่าให้มาเชิญตัว นะครับคุณอภิสิทธิ์ก็ยอมรับคำนี้ ถ้าสั่งให้มาฉุดกระชากลากถูอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะครับหรือให้มาจัดการในสิ่งใดๆนะครับนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้สิ่งที่คุณอภิสิทธิ์อธิบายต่อเนี่ยมันก็เลยไปสอดคล้องกับคำร้อง นะครับเพราะว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไปพยายามแก้ต่างแก้ต่างว่าคุณคุณระเดชอะ
ครับ
ใช่
ค่ะ
กุลเดชครับภูวัฒนกุลครับ
ไหมฮะว่าปัดป้อง แต่ภาพที่เราเอาให้พี่น้องดูเนี่ยครับนะฮะเพื่อมา อธิบายคำพูดของคุณอภิสิทธิ์เมื่อคืนเนี่ยหมายความว่าคนที่ใช้มือเนี่ยนะฮะผลักเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งตำรวจรัฐสภานายหนึ่งจนหงายหลังไปได้ขนาดนั้นเนี่ย คำนวณน้ำหนักเลยครับ
อืม
ถ้าการปัดป้องเนี่ยหมายความว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องโน้มตัวเข้ามาหา
ค่ะ
นะครับแล้วก็คุณกุลเดชเนี่ยก็พยายามที่จะ
ครับ
ดิ้นรนออกให้หลุดจากการเชิญตัวอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่อันนี้เขาเรียกว่าขัดขวาง
ครับ อืม
ต่อสู้
ครับ
นะครับและขณะที่เขาใส่เครื่องแบบมันก็มีข้อหาดูหมิ่นตามมาด้วย
ค่ะ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง ดังนั้นเมื่อ คุณอภิสิทธิ์ยอมรับเรื่องนี้แล้วให้ดูคลิปเราก็เอาคลิปมาให้ดูให้พี่น้องดูนะครับปัญหาตามมาก็คือว่ามันไม่ใช่เฉพาะตัวคุณกุลเดชแหละ
ครับ
เราจะเห็นคนต่างๆอีกหลายคนที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ที่พยายามจะขัดขวางเจ้าหน้าที่ก็กลายเป็นผู้สนับสนุนสิครับตอนนี้
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้มันมันจะขยายวงแหละ
อืม
ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณคุณ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
ที่หยิบประเด็นนี้ขึ้นไปพูดบนเวทีเมื่อคืน
ครับ
แสดงว่าชัก เอะใจแล้วว่า จะมีปัญหาตามมา
ครับ
นะครับเพราะว่าข้อกฎหมายเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยลงนามรับสนองกฎหมายฉบับนี้
ค่ะ
ครับ
นั่นแสดงว่าสสประชาธิปัตย์ก็เป็นผู้ผ่านกฎหมายฉบับนี้เข้าใจไหมฮะกฎหมายที่นายกขณะนั้นก็คือเสียงข้างมากขณะนั้นประชาธิ
ครับ